เอายังไงครับ ไม้แรกวิ่งออกไปแล้วนะครับ ในส่วนของไม้สองดูว่าใครจะทำผิดกติกาหรือเปล่านะครับ ใส่รองเท้าใส่กางเกงถือเสื้อนะครับ ใส่รองเท้าใส่กางเกงแล้วถือเสื้อ ใส่รองเท้าใส่กางเกงแล้วถือเสื้อนะครับ นะครับ ไม้สามนะครับ ใส่รองเท้าใส่กางเกงใส่เสื้อแล้วถือกระสอบนะครับ ใส่รองเท้า ใส่กางเกง ใส่กางเกงด้วยครับ ถอดกางเกงด้วย ถอดกางเกงด้วย ถอดกางเกง ใส่กางเกง ใส่เสื้อนะครับ แล้วถือกระสอบวิ่งครับ แล้วถือกระสอบวิ่ง <laughs> เอาไม้สี่ว่าไง เอาไม้สี่ต้องใส่รองเท้า ใส่กางเกง ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ใส่เสื้อ วิ่งกระสอบ เอายังไงครับ เอาเร็วด้วย เอาใส่รองเท้า ใส่กางเกง ใส่เสื้อ ใส่รองเท้า ใส่กางเกง ใส่เสื้อ ใส่กางเกง ใส่เสื้อ เอาวิ่งกระสอบครับ ใส่รองเท้าด้วย เอาใส่รองเท้าด้วย เอาใส่รองเท้าด้วยครับ วิ่งเข้ามา เอายังไง เส้นชัย เส้นชัยไหม เอายังไง เมืองรามโคกสำราญ เอาโคกสำราญเร่ง เร่ง เอาเร่ง เร่ง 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 เอาเร่งไปใหญ่ เอาหนึ่ง สอง สาม เอา จับ อับ จัง อับ อับ จัง อับ จับ จัง อับ จัง อับ จัง อับ อับ จัง อับ จัง อับ จัง อับ โอ้